สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยครับ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ สองเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับสามเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ต้องการหาคำตอบของข้อนี้ครับ วิธีการนะครับ ถ้าเป็นจำนวนคละคูณกับจำนวนคละแบบนี้นะครับ เราต้องแปลงจำนวนคละทั้งสองเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับจำได้ไหมทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินอ่าสองเศษหนึ่งส่วนสองครับทำให้เป็นเศษเกินก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนนับแล้วก็บวกอีกหนึ่งตัวที่เหลือนะครับ นั่นก็คือสองคูณสองเป็นสี่บวกอีกหนึ่งกลายเป็นห้านะครับ ส่วนสองก็เหมือนเดิมเลยยกมาได้เลยนี่นะครับ จากสองเศษหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนสองคูณกับอ่าคราวนี้แปลงตัวนี้บ้างสามเศษหนึ่งส่วนสองครับสองคูณสามเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ส่วนด้วยสองเหมือนเดิมนะครับก้อนนี้พอแปลงแล้วก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนสองหลังจากนั้นก็คูณเหมือนเศษส่วนคูณกับเศษส่วนปกติเลยครับอ่าบนคูณบนล่างคูณล่างครับ ข้างบนก็คือห้าคูณเจ็ดครับห้าคูณเจ็ด ห้าเจ็ด สามสิบห้านะครับ ส่วนด้วยสองคูณสองก็ได้สี่ครับ ได้ออกเป็นสามสิบห้าส่วนสี่ครับทำกลับมาให้อยู่ในรูปของจำนวนคละครับ เอาสี่ไปหารสามสิบห้าครับ เท่าไหร่ครับ สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก เกินนะครับ แสดงว่าได้สี่ แปด สามสิบสองนะครับ เอาสามสิบสองไปลบสามสิบห้าก็จะเหลือสามนะครับ ส่วนสี่เหมือนเดิมก็ยกมาได้เลยครับ ดังนั้นนะครับสองเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามเศษหนึ่งส่วนสองจะได้เท่ากับแปดเศษสามส่วนสี่เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราก็แค่แปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน แล้วก็คูณแบบเศษส่วนคูณเศษส่วนปกติเลยครับ ก็จะได้คำตอบที่ต้องการ มาดูกันต่อข้อที่สองนะครับสามเศษสามส่วนห้าคูณสองเศษเจ็ดส่วนเก้าครับ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมครับ มาแปลงก้อนที่เป็นตัวตั้งก่อนครับสามเศษสามส่วนห้าอ่ะห้าคูณสามเป็นสิบห้าบวกกับอีกสามกลายเป็นสิบแปดนะครับ ส่วนด้วยห้าเหมือนเดิมอ่ะตัวตั้งนะครับสามเศษสามส่วนห้าแปลงแล้วได้เป็นสิบแปดส่วนห้าคูณกับสองเศษเจ็ดส่วนเก้าครับ แปลงให้เป็นเศษเกินเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกอีกเจ็ดนะครับ เป็นยี่สิบห้านะครับ ส่วนด้วยเก้าเหมือนเดิม นี่นะครับสองเศษเจ็ดส่วนเก้าได้มาเป็นยี่สิบห้าส่วนเก้าคราวนี้เราจะได้เป็นสิบแปดส่วนห้าคูณยี่สิบห้าส่วนเก้าครับ โอ้โหตัวเลข ถ้าเอาสิบแปดคูณยี่สิบห้าตัวเลขจะค่อนข้างเยอะเรามาสังเกตดูมีอะไรช่วยเราได้บ้างในการตัด การตัดก็คือดูตามแนวทะแยงครับจับคู่กันห้ากับยี่สิบห้า เก้ากับสิบแปดนะครับมีอะไรหารลงตัวอ่ะมาดูห้ากับยี่สิบห้าก่อน ก็ชัดเจนนะครับห้ากับยี่สิบห้านั่นก็คือ เราใช้ห้ามาตัดได้ครับห้าหารห้าได้หนึ่ง ห้าหารยี่สิบห้าได้ห้านะครับมาดูคู่ของเก้ากับสิบแปดบ้าง ก็เป็นอะไรครับเก้าใช่ไหมอันนี้ก็เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ข้างบนนะครับก็จะเหลือเป็นสองคูณห้านะครับสอง ห้าก็สิบ ข้างล่างก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งใช่ไหมก็ไม่ต้องใส่นะครับ ดังนั้นนะครับ สามเศษสามส่วนห้าคูณสองเศษเจ็ดส่วนเก้าจะได้เท่ากับสิบครับ อ่ามาดูกันต่อดีกว่านะครับข้อที่สามนะครับหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดคูณกับหกเศษสามส่วนห้า ก็เหมือนเดิมครับทีละขั้นตอน แปลงตัวตั้งก่อนนะครับหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด คูณกับหนึ่งได้สิบเอ็ดนะครับบวกอีกเก้ากลายเป็น ยี่สิบนะครับส่วนด้วยสิบเอ็ดนะครับอย่าลืมใส่ อ่าคูณอ่ามาแปลงอันนี้บ้างหกเศษสามส่วนห้าครับ ห้า หก สามสิบบวกกับอีกสามกลายเป็น สามสิบสามนะครับส่วนด้วยห้า อ่าหกเศษสามส่วนห้าแปลงแล้วได้เป็นสามสิบสามส่วนห้าครับคราวนี้ก็คูณกันเลยครับ เหมือนเดิมครับสังเกตดูมีอะไรตัดได้ไหมเราจะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้น อ่ามาดูระหว่างสิบเอ็ดกับสามสิบสามก่อนอะไรหารทั้งสองนี้ได้ลงตัวครับ อ่าชัดเจนเลยนะครับก็คือเอาสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง สิบเอ็ดหารสามสิบสามก็ได้ สาม มาดูระหว่างคู่ของยี่สิบกับห้าบ้างครับก็คือใช้ ห้ามาตัดได้นะครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบนะครับ อ่าข้างบนจะเหลือเป็นสี่คูณสาม สี่คูณสามก็ได้เท่ากับสิบสองนะครับข้างล่างก็เหลือหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับดังนั้นนะครับ หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดคูณหกเศษสามส่วนห้าจะได้เท่ากับสิบสองครับ ข้อที่สี่นะครับ สองเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณหนึ่งเศษสามส่วนสี่ครับ อ่ามาแปลงตัวตั้งก่อน เจ็ดคูณสอง ได้สิบสี่บวกกับอีกสี่กลายเป็น สิบแปดนะครับ ส่วนด้วยเจ็ด ปึ๊บคูณกับอ่าก้อนนี้บ้างหนึ่งเศษสามส่วนสี่ครับ สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่บวกกับอีกสามก็เป็นเจ็ดนะครับ ส่วนด้วย สี่ เหมือนเดิมปึ๊บ หนึ่งเศษสามส่วนสี่จะได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสี่อ่าแล้วก็ทำการคูณเหมือนเดิมครับ อะไรตัดกันได้ไหมโอ้ชัดเจนเลยเจ็ดกับเจ็ดใช่ไหมอ่าเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่กับสิบแปด เป็น จำนวนคู่ทั้งคู่เลยสองตัดได้นะครับสอง สอง สี่ สอง เก้า สิบแปดนะครับ ดังนั้นนะครับ ข้างบนจะได้เป็นเก้าคูณกับ หนึ่งก็จะได้เก้านะครับข้างล่างก็เป็นหนึ่งคูณกับสองก็ได้สองนะครับได้มาเป็นเก้าส่วนสองครับ ทำกลับมาให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละนะครับ เอาสองไปหารเก้า สอง สี่ แปดนะครับเอาแปดไปลบเก้าก็เหลือเศษอีกหนึ่งส่วน สองนะครับดังนั้นสองเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณหนึ่งเศษสามส่วนสี่จะได้เท่ากับสี่เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้า สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่คูณกับสี่เศษแปดส่วนเก้านะครับอ่าข้อนี้เราทำกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ สี่คูณสิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่บวกอีกหนึ่งกลายเป็นสี่สิบห้าฟึบ ส่วนด้วยสี่เหมือนเดิมนี่นะครับ คูณกับ สี่เศษแปดส่วนเก้าครับ เก้า สี่เท่าไหร่ครับเก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหกบวกอีกแปดเป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่ใช่ไหม ปึ๊บส่วนด้วย เก้านะครับ ดังนั้นนะครับ จะได้มาเป็นสี่สิบห้าส่วนสี่คูณกับสี่สิบสี่ส่วนเก้าอ่าสังเกตดูมีอะไรตัดกันได้ไหม อ่าสี่สิบห้ากับเก้า อ่าเก้าใช่ไหมอันนี้เก้าหารลงตัวอยู่แล้วเก้า หนึ่ง เก้า เก้าเท่าไหร่ได้สี่สิบห้าครับ เก้า ห้านะครับสี่สิบห้าอ่ามาดูสี่กับสิบเอ็ดบ้าง สี่นะครับอ่าสี่หารสี่ก็ได้หนึ่ง สี่หารสี่สิบสี่เท่าไหร่สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ก็ได้สิบเอ็ด ข้างบนจะได้เป็น นะครับ ห้าคูณกับสิบเอ็ดก็ได้ ห้าสิบห้า ข้างล่างนะครับเหลือหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับดังนั้นนะครับสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่คูณกับสี่เศษแปดส่วนเก้าจะได้เท่ากับห้าสิบห้าครับ ครบเรียบร้อยทั้งห้าข้อนะครับการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละ ไม่ยากใช่ไหมครับแค่เราแปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับจำนวนคละอยู่ในรูปเศษเกินแล้วก็คูณกัน โจทย์ข้อไหนตัดได้เราก็ใช้การตัดมาเป็นตัวช่วยเพื่อให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆครับแล้วเราจะทำให้เราทำโจทย์เนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ